สวัสดีนะทุกคน วันนี้เป็น อี พี พิเศษ ซึ่งคือเรามาที่ศูนย์ปาเจโร่ที่สงขลา
ศูนย์มิตซูบิชิ
เพื่อเพื่อเออใช่ศูนย์มิตซูบิชิที่สงขลา เพื่อที่จะมา
ออกรถ
ออกรถโวลของน้องชายนะคะ เขากำลังเดินมานะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งรถโวลเนี่ยก็เดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตาแชบ พิวคันนี้นะคะ อ่าฮะ ซึ่งก็คือ รถคันนี้ก็จะเป็นของคุณหมอเกิบนะคะ นะนี่นะคะ เขาจะมาขับกลับนะคะ อ่าคันนี้นี่คือสี่ประตูนะ น้องชายเขาสูงมาก เขาเลยต้องใช้แบบค่อนข้างพื้นที่เยอะ อ๋อ นี่ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ โอเค สี่ประตู นี่สองประตู โวก็จะมีสองประตูกับสี่ประตูนะคะ
แนะนำเลยก็ได้ครับได้ครับ
อ่า อ่านี่คร่าวๆเพราะว่าตอนนี้รถมันชาร์จอยู่เนาะ
ครับ
แต่รันไม่ได้ก็ก็ปกติล็อกล็อกล็อกทั่วไปก็แบบนี้ อ่าล็อกเปิด กดปุ่มตัวนี้ค้าง ฝาท้ายจะเปิด
อ๋อมันต้องใช้มือเปิดเหรอครับ
ใช่ใช่เพราะมันจะปลดล็อกไฟฟ้าแล้วก็เราก็เราก็ดึงเนาะ
อ๋อก็แต่ก็คือปลดล็อกก่อนแล้วก็ถึงจะดึงมือเปิดอ๋อ
แล้วก็วิธีวิธีที่สองเปิดอย่างนี้ ที่สองก็กดตัวนี้
อ๋
อ๋อแล้วก็มาใช้มือ
อ่าใช่
อ
เปิด
อันปลดล็อก
ครับ
แล้วก็ พวกนี้มันจะมีประตู อันนี้ central lock ทั่วไปเหมือนรถทั่วไปเรากดตัวนี้มันเป็นล็อกล็อกหมดบานเนาะ แล้วก็ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บ คนที่นั่งข้างไม่สามารถลงกระจกได้ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บคนนั่งข้างก็ลงลดลงได้เนาะ แล้วก็พวก อ่าสปอร์ต นี่ปุ่ม sport eco แล้วก็พวกนี้ก็ โหมดของเครื่องเสียงรับโทรศัพท์บลูทูธได้นะ
ครับ
แล้วก็พวกนี้ปรับไฟหน้า ให้สูงต่ำได้ตอนนี้เลื่อนได้นะ
ครับ
ถ้าเรากด eco ตัวนี้มันจะวิ่งความเร็วได้แค่หกสิบ
ครับ
หกสิบ
อ่าเราเรากดเร่งอย่างเนี้ยถ้าเราอยู่ในเมืองอ่าที่หมู่บ้านอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ว่าเราเรากดตัวนี้เลยมันประหยัด
อืม
แต่มันกดแค่พอเรากดไปถึงหกสิบปุ๊บมันกดไปยังไงมันไม่วิ่งแล้ว
มันเหยียบก็ไม่เร่งแล้ว
อ่า ถ้าเราวิ่งวิ่งทางตรงทางเนี้ย
นึกว่ากดแล้วเป็นตก
ผมให้แนะนำ sport sport มันจะเร่งได้ถึงหนึ่งร้อยร้อย
อ๋อ
มากกว่าร้อยไม่ได้แล้ว
มันจะอ่าโชว์ให้เห็นเลยขึ้นตัวแดงเลย
อ๋อว่าเหยียบเกิน
อ๋อ
พอขึ้นร้อยร้อยห้าตรงนี้ประมาณร้อยห้ามันขึ้นเป็นตัวแดง
แล้วนะ อ๋อ อ๋อ
นั่นมันเกิดมันมันเตือนแล้วเรารู้ว่าไม่สมควรจะเร่งตรงนี้
ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราขับไอไปไปทางไกลอย่างนี้วิ่งไปปุ๊บเรากดค้างอยู่เก้าสิบตลอดเนี่ยผมแนะนำให้ให้ถอนคันเร่งบ้าง
ผ่อนคันเร่งบ้าง
กดบ้างเพราะว่าการที่เราแช่อย่างนี้มันทำให้มอเตอร์ร้อนแบตอะไรมันร้อนเหมือนเข้าไปเหมือนโทรศัพท์เราเปิดนานๆมันก็ร้อนใช่ไหมอันนี้ก็ทำนองเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อให้ปล่อยบ้าง
เนาะ ปล่อยบ้างและถ้าเกิดเราปล่อยหมดตรงเนี้ย เราอ่าพวกพวกระบบพวกนี้มันจะใช้ระบบไฟจ่ายมอเตอร์เรากดเนี้ยเหมือนเราเอาไฟจากแบตเตอรี่เข้าจ่าย
เอาเข้า อ่าฮะ
กดเยอะมันก็จ่ายเยอะมันก็เร่งขึ้นถ้าเราถอนคันเร่งเมื่อไหร่ให้สุด มอเตอร์พวกนั้นมันจะชาร์จแบตกลับมา
รีเจนกลับมาอ๋
อ่าเข้าเข้าแต่มัน
อ๋อ
อ
ได้น้อยนะมันได้น้อย
อ๋อ
<coughs> อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรวิธีขับ เปิดสวิตช์ครั้งเดียว มันจะขึ้นหน้าจอ ถ้าจะขับต้องกดสวิตช์ล็อกสอง
อืมครับ
อ๋อ
พอล็อกสองเรากด
ก็ดี
แต่เบรกมันจะโชว์ให้เห็นตอนนี้ผมเพราะมันชาร์จอยู่ผมไม่อยากไปยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่นเอง
ครับ
มันจะมีรูปเท้าอยู่ตรงนี้
ครับ
บอกให้เราแตะเบรกแล้วก็ไปกดตัวนี้เลเวอร์กดตัวนี้ปุ๊บ มันไม่วิ่ง เราปล่อยยังไงมันไม่วิ่ง
อืม
กดคันเร่งมันถึงจะวิ่ง
แล้วถ้าชาร์จอยู่อย่างเงี้ยค่ะจะสตาร์ทได้ไหมอะ
ผมไม่แนะนำ
ปกติ ไม่แนะนำถ้าอยู่บ้านคือควรดับเครื่องไว้
ไม่แนะนำ ใช่ใช่ ชาร์จอยู่ไม่แนะนำตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ว่างตัวนี้ถอยหลัง
ไม่เหมือนบี วาย ดีเราช้าอยู่เปิดได้
อ่าตัวนี้ถ้าถอยหลังปุ๊บเราก็แตะเบรกกดถอยหลังได้เลยถ้าเราจอดกับที่เรากดไอเอ็นนี่ว่าง
ครับ
แอร์พวกนี้พอเราเปิดใหม่ปุ๊บ เราต้องกดตัวนี้ เอ ซี คือทำความเย็น
เราเข้าไปดูข้างใน
เข้ามาเร็ว
อ๋อ แล้วทำไมก็ไม่นั่งหน้า
พอพอเราเปิดแอร์ปุ๊บเราดับดับเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเริ่มใหม่นะตรงนี้
ครับ
อือฮึ
ต้องเริ่มใหม่ ตัวนี้เป็นเอ
อืม
ซี ถ้า เอ ซี เราไม่กดเนี่ยมันจะออกเฉพาะลมอย่างเดียวตอนนี้ปรับพัดลม
อ๋อ
ปรับได้ถึงสี่โหมดแต่ความเย็นตรงนี้ปรับไม่ได้
ครับ
อืม
มันจะตายตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งอากาศชื้นๆอย่างเนี้ย
อืม
ผมแนะนำอย่าไปเบาพัดลม ถ้าเบาพัดลมปุ๊บแอร์มันทำงานคงที่อยู่มันทำให้เป็นการน้ำแข็งเกาะที่ที่ตัวตัวนั้นแล้วก็ทำให้การ จ่ายแอร์มันไม่ไม่สมบูรณ์
ก็คือให้เปิดแรงๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่เปิดเพื่อให้มันดึงออกมา
อืม
ก็เปิดแรงตลอดเลยก็ดีเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่ไม่ร้อนที่ประเทศลูกค้าใช้ไม่ได้อากาศ
อืม
กินไฟไหมกินแบตไหมครับ
ร้อนก็ไม่ร้อน ปรับ
ถ้าเปิดแรงๆมันกินแบต
เปิดแรงแรง
มันไม่ไม่ไม่ยังไงมันก็ชาร์จกลับอยู่แล้วใช่ไหมมันเลี้ยงกลับ
อ๋อ
อืม
ตัวนี้ความร้อนเมืองนอกแต่บ้านเราไม่ใช้ปรับความร้อน
อืม
ตอนนี้ก็เป็นโหมดตรงนั้นอ่าตอนนี้ก็หมุน
ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ไหมครับ
อ่านี่เลยอากาศหมุนเวียนภายนอก
อืม
ครับ
เนาะให้กดปิดอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อืม
ไอ้นั้นอะไรอะครับพี่
อันนี้ฉุกเฉิน
ข้างข้างใต้ข้างล่าง
ข้างล่าง
อันนี้คอยสิบสองโวลต์
อ๋อไปสองคนไม่
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะ
เกี่ยวกัน
แล้วก็
มีสายเสียบโทรศัพท์ไหมครับแบบชาร์จแบตยู
ยู เอสบี มีไหมคะ
เอสบี
มันจะใช้เป็นเป็นรุ่นเก่าอะ แต่เขาไม่เคยใช้กัน
อืม
ก็แสดงว่าเสียบ
เป็นรุ่นเก่า
ไม่มีไม่มีที่
ไม่ได้เนาะ
นอกจากอ่านอกจากเดี๋ยวไปเช็คตรงนี้แล้วก็ต่อตัวตัวนี้แล้วก็ทำเป็นซื้อตัวไอ
ชาร์จ
โอ้โหต้องไปแปลง
ไอยูเอสบี ตัวนั้นอ่ะอ่าตัวหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อไม่ได
ใช่ไหม
้
แล้วก็ตัวนี้ ก็เหมือนรถทั่วไป โลงายตรงนี้ปรับเนาะ
ครับ
ปรับอ่าน้ำฝน
อืม น้ำฝน
ก็ไม่มีที่จะ
ข้างนี้ก็เป็นไฟ อ่าไฟรี
ใช้ power bank
ไฟใหญ่ ตัวนี้ไฟตัดหมอก แต่ไฟตัดหมอกมันไม่เหมือนรถอื่นนะอยู่ท้าย
อ๋อ
<laughs> อื ม
อยู่ท้าย
อืม
ถ้าเกิดเราเปิดไฟตรงนี้ไว้ค้างเลย เราดับ มันไม่ดับให้นะระวังนะ
อ๋อเดี๋ยวแบตก็
อืม
อ่าใช่เดี๋ยวแบตหมดเราต้องปิดตัว
หมด
อืมอืม
นี้ก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์
อ๋อ
อืม
ไม่นั้นมันเราไม่ทันเห็น
อืม
แบตตัวนู้นแบตเลี้ยงหน้าจอมันจะดับ
ครับ
อ๋อ
มันจะหมดพอหมดแล้วมันจะเลี้ยงหน้าจอไม่ได้สั่งงานทุกอย่างมันไม่มีคำสั่ง
อ๋อ
เนาะ
อืม
คือก็
กลัวเปิดค้างไว้แล้วไม่ได้ไม่ได้ชาร์จทีนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็เจอปัญหาตัวนี้
อืม
แล้วก็อย่างอื่นวิธีชาร์จวิธีชาร์จวิธีเปิดฝาโปร่งเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะเลื่อนบอกก็เหมือนกันเนี่ย
ใช้แมนนวล
ทั่วไป
เหมือนนวล
เลื่อนบอก
เลื่อนบอกทั่วไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนเราสงสัยตรงนี้มันจะมีวิธีบอกให้นะไอ้นนคู่มือที่เขาเขียนอยู่เป็นคู่มือการบำรุงรักษา
อืม
ตัวนี้จะเป็น option ของรถ
ครับ
อ๋อ
อือฮึ
เนาะ
เมื่อกี้ปุ่มปุ่มอันนั้นคืออะไรเปิดปิดคืออะไรอะ
ควรจะ คนโดยปกติแล้วการใช้รถ โวลคันนี้ควร
หืม
เปิดปิดคือเปิดปิดอะไรอะ
จะไม่ควรปล่อยให้แบตลงต่ำกว่าเท่า
อันไหนอ่ะ
อันนั้นอะเปิดปิดเปิด
ไหร่คะ
อ่าจริงๆแล้วว่าสัก
ปิดอะไร
หืม
เออ
ยี่สิบอ่ะ
เออ
ยี่สิบ
เปิดปิดแอร์ไหมอ่ะ
อืม
ยี่สิบ แต่จริงๆแล้วมันศูนย์ก็จริงมันยังขับได้อยู่
อันนี้เดี๋ยวโทษนะครับอันนี้เปิดปิดแอร์เหรอครับเปิดปิดแอร์
ใช่ใช่
เปิดปิดแอร์อ๋อ
อ๋อ
สมมติเราเปิดไปแล้วเราจะปิดเราก็กดตัวนี้ปิด
ก็คือ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าพอเปิดไอ้ตอนนั้นก็ต้องไปกด
อ๋อ
เอ ซี อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ไปกดแอร์ใช่ไหมครับ
เยอะ
กดเปิด
กด A เอซีเพื่อให้
กดเปิดแอร์
กดเปิดก่อน
มันเย็นถูกปะ
อ่าตัวนั้นตัวตัวความเย็น
ความเย็น
อ่ะฮะก็คือกดกดเปิดก่อนแล้ว
อ่าอ่าใช่มันจะเป็น
ไม่งั้นก็จะเป็นแต่พัดลมอย่างเดียวไง
ก็มากดเอ ซี
ใช่ใช่พัดลมมาอย่างเดียว
ถ้าไม่กด
อ๋อโอเค
อืม เขาขับตามในนั่นเหรอก๊อฟเนาะ
ล็อกล็อกก็เนี่ยล็อกลงไปนะ
อ๋อ
นี่คือล็อก
เหรอ
ตอนนี้มันไม่พับได้แต่ว่าเราที่แค่ก่อน
อ๋อใช้มือดัน
ได้นะ
พับเอง
อ๋อใช้
โอเค
เหรอครับ
มือพับเหมือนเนต้าเนต้าก็ใช้มือดัน
โอเค อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ไฟไฟ
อ๋อไฟไฟ
ไฟไฟ
นี่ไฟหลีนะ
ไฟหรี่ ไม่เห็นเลย อ๋อ
อ๋อ ก็คือปรับมือตั้งนั่นแหละ
เดี๋ยว
ไหนไฟหรี่ลองเปิดสิรอบ มันไม่มี
อ๋อไม่ได้เปิดสวิตช์
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อต้องเปิดสวิตช์รถก่อน
วิธีเปิดประตูหน้า ฝาหน้าคือตัวนี้เลย
อ๋อ
ตัวล็อก แต่ตอนนี้ยังไม่มีโค้ไม่มีพับอะไรนะมันเปิดเฉยๆวิธีเปิดตอนนี้มันมันล็อกอยู่แล้วมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้เอาล็อกออก เนี่ย พอล็อกออกตรงนี้เรายกเลย
โอ้
โอ้
เอา
เราก็ต้องเช็คว่าถ้า
เอาออกอย่างนั้นเลย
อันนี้เติมน้ำยา
เราวิ่ง อ่าใช่กระจก
เปิดเติม
น้ำยากระจกคือที่เราต้องดูบ้างตอนนี้เวลาวิ่งกลางฝนเราใช้ไปอย่างนี้มันก็เกาะ ลงไปแล้วก็เติมน้ำยาเนี่ยน้ำน้ำโอ้โหกระจกเนาะ
ใช่ค่ะโกโก้
ตัวนี้เป็นน้ำอ่าน้ำมันเบรกนะตอนนี้เราก็เช็คบ้าง ว่ามันขาดไหม นะอันนี้แบตเตอรี่เลี้ยงหน้าจออันนี้
อันนี้น้ำน้ำยาเบรก
โอ้ย
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ที่นี่เขานัดมา
อ่าเราอยู่ที่สมุยกันค่ะ
อ่าหมื่นโลการเข้าเช็คหมื่น
maintenance ทุกหก
มามา
โลหรือหกเดือน
มาสมุย
โอเคครับ
เนาะ
ใช่แล้วเป็นหมอฟัน
หมื่นโลหกเดือนแล้วก็ อื่นก็ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เลี้ยงหน้าจอ
อ่า
อันนี้เป็นคอมแอร์
ครับ
นี่พัดลม
อ่าเราอยู่
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
แล้ววิธีวิธีใส่ตัวนี้เราก็ตั้งนี้ก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเขาอยู่ที่นี่
ก็ไม่ต้องใส่ใส่ในร่องนะเราตั้งเฉย
ตั้งเฉย
อ๋อตั้งเฉย
อ่าพอดีน้องเขาบีเอ็มมาเข้าศูนย์
ๆอ่าเราตั้งให้เท่ากันแล้วเรามาใส่ล็อกนี้ก่อน
แล้วก็มากับรถน้องรถเบนซ์มานะคะแล้วก็มาบอก
เนี่ย เนี่ยพอล็อกล็อกนี้เข้าแล้วเนี่ยมันไม่หลุดแล้ว
พอดีเราเพิ่งไป ขูดหินปูนกับ
อ๋อ
อ่าพอล็อกนี้เข้าปุ๊บ
น้องเขามา
เดี๋ยวให้ผมลองทำได้ไหมครับ
เนี่ยวิธีปลดล็อกเราก็ดึงตัวนี้เนี่ยอ่าเนี่ย อ่านั่น
อ๋อ
แล้วก็ลองตั้งเลย ตั้งเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องแย่นะตั้งตั้งเฉยๆ
ตั้งแล้วก็มา
แล้วก็เรามาออกมาแต่งตัวนี้ เข้าไหม
โอเคแล้ว
อ่าเข้าแล้วอย่างนี้ปุ๊บพอเข้าปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> ก๊อปลองเอาก๊อปก๊อปลองทำไหมอ่ะ
แต่ว่าดูที่คลิปเขาผสมได้ เพราะตอนนี้เราไม่เปิดบ่อย
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เปิดบ่อยอ๋อเราไม่ต้องเปิดเองก็ได้เนาะเพราะว่าเมีย
เราไม่ได้เปิดบ่อย ไม่รู้จะเปิดทำไม
เขารีวิวรถเก่ง
อ่า
นอกจากเราเราใช้
ได้
เวลาเราเอาเข้า
น้ำ
ครับ
สู่ใช่ไหมคะ
เยอะๆเราเช็คดูแค่นั้น
Auto Life Thailand
อ๋อ
แล้วทำไมได้เปิดอะไร
แล้วมันมันขึ้นเตือนไหมคะถ้าแบบน้ำหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบน้ำน้ำตรงนั้นหมดมันขึ้นเตือนที่หน้าจอไหมคะ
อะไรนะ อะไรนะ ตัวนี้ถ้ายังไม่มีเตือนนะ
ไม่เตือน
ไม่มีตัววัด
อ๋อ
ไม่มีตัววัดตัวนั้น
อ๋อไม่ได้มีตัววัดเราต้องเราต้องเช็คดูเองเรื่อยๆ
เพราะเราจะใช้น้อย เราเช็ค
เขาก็วิ่ง
สังเกตดูแล้วก็
อ่า
ประมาณหาดใหญ่เนาะ
เปิดดู
อ๋อ
กรุงเทพสงขลาคนที่คนไปสงขลา
ส่วนใหญ่ปักจากบ้านปักซอย
เออแค่นั้นแหละไม่ค่อยอะไรมาก
อืม
บ้านอยู่ แนะนำให้เสียบตัวนี้ก่อนเนาะ
เสียบปลั๊กตรงนั้นก่อน
อ่าเสียบตัวนี้ปุ๊บ
เสียบปลั๊กก่อน
มันตัวนี้มันไฟสีแดงจะติดพร้อมที่จะทำงานแล้วก็เสียบตัวนู้นขณะชาร์จไฟตัวนี้มันจะกระพริบ
อือฮึ
สีน้ำเงินกับพริบ
อ่าใช่ถ้าเต็มปุ๊บมันจะติดสว่าง
อืม มันจะค้างน้ำเงินค้าง
ใช่
อืม
อันนี้เราใช้ปลั๊กพ่วงได้ใช่ไหมครับ
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำ
พ่วงเราต้องดูตัวนี้ด้วยพ่วงมันอาจจะใช้ได้นะแต่ต้องสายต้องมาตรฐาน
อ๋อสายมันต้องหนาหน่อยเนาะ
สายต้องแบบแบบคล้ายๆอย่างนี้เส้นใหญ่
ต้องเป็นแบบว่ากลาง
เพราะว่าแล้วเราดู
ปลั๊ก
แจ้งอะ
ด้วยตัวที่เต้าเต้าตัวนี้เราต้องดูด้วยมันเลี้ยงอะไรอยู่บ้างสายตัวนี้มัน
สามตา
อืม
พ่วงอะไรบ้างถ้าไปพ่วงตัวนู้นตัวนี้ปุ๊บมันดึงไฟมันจะไป
อ๋อกระชากเกิน
อ่ามันทำให้สายนี่ร้อน ให้ดีแยกเนาะถ้ามีที่จอด
อ๋อ แยกดีกว่า
ถ้าจำเป็นจริงๆที่ว่าเราไปที่มันห่างเราไปชาร์จมันห่างนี่มีสายพ่วงไปใช่ไหม ต้องสายนี้ต้องดูเบอร์มันด้วยเบอร์ให้ได้ได้เบอร์หกไปอย่างนี้แล้วก็ไปดูว่าตัวเนี้ย
อืม
มันพ่วงกันเยอะไหมถ้าไม่พ่วงเยอะไม่เป็นไร
อืม
ได้ได้ชั่วคราว
อืมแล้วเนาะ
ตอนนี้
อืม
แบตมันห้าสิบแปด
ครับ
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ร้อยกว่า
อืม
ถ้า
อันนี้เวลานี้เราไม่ได้ตั้งไว้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวตั้งเวลาเวลา
เดี๋ยวแนะนำหน้าจอก็ได้ค่ะ
อ่าอันนี้ถ้าเราบินล็อกสองมันจะมีรูปแบบนี้ให้ดูเห็นไหม
ต้อง ต้องเหยียบเบรกไหมครับ
อ่าเวลาเราจะกดตัวนี้ต้องเหยียบเบรกก่อน
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เรากดอันนี้มัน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 
อืม
eco อยู่เห็นไหม
ครับ
อืม
กดตัวนี้สปอร์ตมันจะวิ่งได้เก้าสิบเก้า
กดครั้งหนึ่งมันจะเป็นสปอร์ต
อ่ากดเป็นสปอร์ตอืมอ๋อวิ่งได้เก้าสิบเก้าเข้าสงขลาได้
อืมเก้าสิบเก้าก็สงขลาแล้วใช่ ได้เราก็สลับบ้างเนาะ
อืม
แล้วก็ตั้งหน้าจอ
เวลา setting นี่
ใช่
ไป time อ่ะกี่โมงแล้วพี่กิฟต์
ตาม พศ
เอ่อสักครู่
อะไรปีปียี่สิบสาม
สิบห้ายี่สิบสี่
เดือนอะไรนะนี่เรา
เดือนหก
สิบมิยอ
เดือนหก
เดือนหก
วันที่สิบ
วันนี้วันที่
สิบ
สิบเวลา
เวลาสิบห้าสองสี่
สิบห้า สองสี่ โอเค
ตัวนี้เลย
รีไว้เนาะ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
โอเค
เนาะ แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งอ่าตัว
วอลเปเปอร์อ๋อ
อ่าแล้วก็มี system ตัวนี้ตัวนึงเนาะ อ่าแล้วก็มันจะมีตัว
System
อ่า
อ่าอันนี้เชื่อมบลูทูธได้
บลูทูธ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนี้
ด้วย
บลูทูธไอ้นี้ก็ได้ใช่ไหม
อ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ครับ
ตัวอ่า
Instrument
instrument
เมื่อกี้กดตัวนี้แล้วมันจะขึ้นตัวนี้ ถ้าเกิดว่าลมเราอ่อน
Reset Tire Pressure
ครับ
มันจะ
กดได้ไหมครับ
ไม่ได้
กดได้กดได้
เอาได้
ก็อ่า
Reset Tire
Request tire
ใช่
Pressure Reset
ใช่
Request Tire Pressure Reset
อ่าอันเนี้ยถ้าลมลมลมเราอ่อนตรงเนี้ยมันจะโชว์เป็นรูปรูปไอ้รูป
อ๋อ
รูปลม
รูปรูปล้อ
อ่าถึงเราไปเติมแล้วค่าตรงนี้มันจะยังโชว์อยู่เราต้องมาเดี๋ยวมามา
อืม มากด
ตั้งอ่า
อ๋อกด
Reset Tire
ใช่ใช่
reset
Pressure
ใช่
อ๋อ
มันจะหาย
ตอนนี้เรารู้ได้ไงว่าลมเท่าไหร่มันมีไหมครับ
คือตอนนี้มันมันมันก็ไม่ขึ้นเพราะตอนนี้ผมตั้งไว้ยี่สิบห้าตามข้างประตูตรงนั้นมาตรฐาน
อ๋อ
อ๋อเวลาเราไปปั๊มก็ยี่สิบห้าเลยเนาะ
ล้อละยี่สิบห้า
ใช่ใช่ยี่สิบห้าตามมาตรฐานข้างประตู
อื
อ๋อ โอเค
ม
อ่าถ้ามันอ่อนกว่านี้คือถ้าเกิดมันรั่วอะไรมันจะโชว์ตรงนี้เลย
มันจะโชว์เลยโชว์เป็นรูปอะไรนะคะ
แต่ถ้าเราเติมแล้วเนี่ยมันจะไม่หายรูปนี้เราต้องมา reset ตัวนี้
เราต้องมากด reset อืม
เนาะแล้วก็อันนี้ทั่วไปผมให้ดูอ่านี่เราเปิดล็อกสองเราแตะเบรกนี่เราพร้อมจะวิ่ง
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราปล่อยถ้าเราปล่อยมันก็ไม่ไหลนอกจากเราไปกดคันเร่ง
อ๋อ
อืม
แล้วก็เราเปิดแอร์ตอนนี้มันเห็นไหมแอร์ไม่ทำงาน
อืม แล้วก็ต้องมากดแอร์
เนี่ยมันเริ่มทำงาน
อืมแล้วเรา
แต่ลมลมมันจะเบาแล้วก็ปรับตัวนี้หมุนไปเรื่อยเลย
อืม อันนั้นหน้าจอ display
อ่า
เอาแล้วก็ไปปิด <laughs> โหมดมืดโหมดมืด
อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้
กลาง
อ๋อ
มืดไ
คืนกลางคืน
มืดเมื่อกี้
ง อ่า
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราไม่เปิดให้ไฟขึ้นตอนนี้ลมข้างในมันจะเข้า
ลมข้างนอกเข้า
ครับอ๋อ
ต้องปิด
อันนี้คือข้างใ
อ่า
เนาะ
น
เนี่ยแอร์
ครับ
อืม
ลองเกตดู
เกียร์อ๋อ เกียร์อยู่ตรงนั้น
เกียร์ตรงนี้
เหยียบ เหยียบเบรกแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมคะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้ผมกดดีไว้
เหยียบเบรก N อ่า
สมมติเราปิดหมดเปิดใหม่ หน้าจอเฉยๆเปิดเป็นล็อกสอง
ก็เป็น N
อันนี้มันจะดับเลยต้องเปิดใหม่
อืมก็คือทำใหม่หมด
ครับ
เนาะ
เลย
โอเค
ได้
หน้าจอก็ไม่มีอะไรเนาะอ้าวเมื่อกี้ภาษาไชน่าเอาไม่มีภาษา มีภาษาไทยไหมไม่รู้
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไป
เป็นไงบ้าง
<laughs> เหมือนขับรถกอล์ฟเลยอะ
<laughs> มันก็
มันขับรถกอล์ฟเลย
ก็คือเล็กๆใช่ไหม
ใช่
มันก็ควบคุมง่ายใช่ไหม
ร้อยสิบเจ็ดโล
ก็ดังหน่อยๆเนาะ ถ้าแบบเหยียบเร็วก็ดังหน่อย <laughs> อันนี้โหมดสปอร์ตนะคะ ก็จะเหยียบขึ้นมาได้ถึง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้ว มันเหยียบได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เมื่อกี้เขาบอก
ร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบ เหรอ
ไม่ไม่เกิน
อ๋อ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เป็นไงบ้าง feel ขับ
<laughs> สบายดี
<laughs> สนุกดี
เดี๋ยวเบรกเบรกก่อน
สบายดี โอเค อันนี้เรามาเสียบชาร์จแบตกันนะคะ
อือฮึเดี๋ยวนะงั้นพี่เสียบแล้วนะ
ครับ
เสียบก่อน
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ก๊อปมาอีกนิดนึงอ่ะ
ก็อ่าโอเค
ได้ไหม
ได้ได้เยอะเลย
โอเค เสียบแล้วนะอ่า
อ่ะ
ต้องเสียบปลั๊กนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเสียบอันนี้ ระวังหล่นนะ โอเค เสียบไปเลย เข้าหรือยัง
เขายัง อ่า เขียวแล้ว
โอเค
อ่า
แล้วมันก็จะ
มันจะแวบแวบใช่ไหม
โอเค แวบๆแล้ว
ตรงนี้คือ charging กำลังชาร์จอยู่นะคะ
โอเค
แบตหมดไปเท่าไหร่
ก็ปิดหลังด้วย
เหลือสามสิบสี่จากห้าสิบแปด
ปิดหลังด้วย
อ๋อ
หมดไปเท่าไหร่อ่ะห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เหลือสามสิบแปด
เอ้ยห้าสิบแปดเหลือสามสิบสี่
ห้าสิบแปดเหลือสามสิบสี่
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ตรงนี้มันก็จะขึ้น ว่ากำลังชาร์จอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคค่ะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้
ฮะ
โวลต์ออกมาสักห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
จากศูนย์
จากศูนย์ตรงควนหิน แล้วก็มาถึงบ้าน ใช้ระยะเวลาประมาณไม่ใช่ ระยะทางมาสามสิบกว่าโลนิดๆ
ระยะทาง
แบตเหลือยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หายไปเอ้ยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์หายไปยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็กินไฟประมาณกิโลละเก้าสิบตังค์แปดสิบตังค์ประมาณนั้นอ่ะอืม
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กิโลละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราคิดกัน ใช่ใช่ประมาณกิโลละหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ประมาณนั้นใช่ใช่
หนึ่งเปอร์หนึ่งกิโล
อืม
ใช่ <laughs> เราก็จอดชาร์จแบตกันนะคะ
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผ่านลงมาโลตัสใช่ป่ะ
มากมากเลยโอเค
หมด
วันนี้เรามาลองชาร์จ
เปลี่ยนก็คือจากแหล่งลมแหล่งใหญ่ๆใช่ไหม
หัว Type ทู
ก็จ่ายมาที่รถก็คือต้องเสียบ
ที่เป็นเอ ซี กันนะคะ ของโวลนะ
ก็ต่อ
ของ อี วี Station
อืม
ก็คือมันสามารถใช้ได้
ใช่
ถ้าถอดนะถอดเหล็กสายไฟถอด
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเอ่อเรื่องของรถ อี วี Volt กันนะคะคันเล็กๆที่เราขับกันเมื่อกี้นะคะ ก็มีโหมด สอง โหมดด้วยกันหลักๆนะครับขี่ก็คือโหมด Sport กับโหมด Eco โหมด Eco เนี่ยวิ่งได้ประมาณราวๆ สองร้อย กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าความเร็วก็อยู่ประมาณราวหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเหยียบมันจะเหยียบไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็โหมดสปอร์ตเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรในการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็สามารถเหยียบได้ประมาณสัก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรได้อยู่นะ อ่า แล้วก็แต่ว่าการอัตราการสิ้นเปลืองก็อย่างที่บอกไปนะคะเมื่อกี้ ส่วนช่วงล่างเรื่องของการขับขี่ก็ตามสไตล์รถมินิ มอล <laughs> คันเล็กๆนะก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ เอ่อ speed ดีขนาดนั้น หรือแบบรู้สึกไม่มีลมเข้ามันก็มีลมเข้านะ เสียงเสริมอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงล่างก็อาจจะแบบไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นที่จะแบบขับเหมือนแบบรถขนาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ถ้าถ้าเทียบเนาะ เพราะว่า Volvo สี่ประตูคันนี้มันก็ สี่แสนกว่าเนาะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ Neta ที่เราเคยขับมาเนาะ ก็ คือ มันห่างกันแค่ประมาณแสนนึงไง แต่ฟังก์ชันมันก็ต่างกันเยอะอะ Neta ก็จะมีความที่อ่าสะดวกสบายมากกว่า แต่ว่าหลักๆก็ยังอิง manual ก็มีเหมือนกัน แต่โวนี่คือแบบเป็นแบบอารมณ์แบบรถจ่ายตลาดอะได้อยู่นะ ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับขับทางไกล Neta ยังพอได้ยังพอได้นะ ก็
เสียงแบตดังน้อยกว่า
การ อ่าใช่เสียงแบตของโวลเนาะเสียงแบตเวลาวิ่งอ่ะมันดังน้อยกว่า Neta ลมเข้าอืม น้อยกว่านิดนึง Neta ดังกว่า เออแล้วก็เวลาล้อวิ่งบนถนนเสียงถนนเวลามีกดก็ค่อนข้างจะดังน้อยกว่า Neta อืมแต่ว่าสมรรถนะในการขับขี่ก็ Neta ก็ดีกว่าอยู่แล้ว
การชาร์จแบต
ในการชาร์จแบตก็เหมือนกัน ก็คือใช้ Type ทู ทั้งคู่ที่บ้านเนาะได้ก็ หกถึงแปด ชั่วโมงจากศูนย์ถึงร้อย ส่วน เอิ่ม แบตของ โวลเนี่ยชาร์จได้นะ ชาร์จที่ปั๊มได้นะ พวกปั๊มปตทอะไรเงี้ย ถ้ามีหัว Type ทู ก็เป็น เอ ซี อ่าก็ชาร์จนิดนึง ชาร์จเยอะเลย ไม่นิดนึงหรอกเยอะ <laughs> ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณเท่าไหร่
ชั่วโมงนึงได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ชั่วโมงหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะประมาณนั้น
จ่ายสิบบาท
เออใช่จ่ายไปสิบบาท เมื่อคืนนี้ชาร์จไปตอนประมาณหลังสามทุ่มไปแล้ว อืมก็หนึ่งชาร์จไปชั่วโมงหนึ่งเพิ่มมาประมาณราวๆสัก เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์กลับไปชาร์จต่อที่บ้านประมาณหกชั่วโมงก็ถึง
อืมประมาณนั้นแหละ อืม ใช่ใช่จากสามสิบสี่ สามสิบสี่เป็นสักห้าสิบแปดประมาณนั้น จ่ายไปสิบบาท อืมแล้วก็ไปชาร์จต่อที่บ้าน แต่ว่าคือต้องกดหัวชาร์จแน่นๆมากๆนะ ไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
กลับไปชาร์จต่อที่บ้านหกชั่วโมงก็เต็มร้อยนะ
อันนี้ก็ ใช่ ก็ตื่นเช้ามาก็หกชั่วโมงก็เต็มแหละประมาณแปดชั่วโมงแหละประมาณนั้นหกถึงแปดชั่วโมงประมาณนั้นขึ้นอยู่กับไฟที่บ้านว่าเป็นแบบลักษณะแบบไหนกัน เอ่อส่วนคนที่กังวลเรื่องการจดทะเบียนรถขนาดเล็กเนาะ mini size เล็กขนาดเนี้ยของโวลเนาะ
ที่มีข่าวกัน
ก็ที่มีข่าวกันว่าจดไม่ได้อะไรเงี้ยของโวลเนี่ยเขาจดได้เขาบอกว่าจะจดได้หมดภายในมิถุนายนเนี้ยน่าจะสิ้นเดือนเนี้ยก็จะน่าจะเคลียร์ค่อยๆค่อยๆเคลียร์ได้หมดแล้วแต่ว่าถ้ายังไงก็มารอดูกันว่าเป็นยังไงเนาะเพราะเราก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน <laughs> ก็จบการรีวิวในส่วนของรถโวลเพียงเท่านี้นะคะเป็น อี วี อีกหนึ่งคันของที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อ บาย